เลือกลบแชทไลน์ที่กินหน่วยความจำมือถือของเราเยอะที่สุด เพื่อเพิ่มหน่วยความจำของมือถือของเรา ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่แอป LINE ของเราก่อนนะครับ พอเพื่อนเข้ามาที่แอป LINE เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่คำว่าหน้าหลักนะครับ ด้านล่างซ้ายมือนี่นะครับ พอเพื่อนเข้ามาที่คำว่าหน้าหลักที่เป็นรูปบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหาคำว่า แชทนะครับ นี่นะครับคำว่าแชทนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าลบข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่านะครับ ลบข้อมูลแยกตามแชทนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนเข้ามาที่หน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะโชว์ เป็นแชทนะครับ ที่กินหน่วยความจำเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ หน่วยความจำที่ผมใช้เยอะที่สุดนะครับ 12 MB นะครับ แล้วก็ จะไล่เรียงลงมานะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ ก็ลบออกได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ที่หน้าแชทที่เราต้องการนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลบ ข้อมูลแชททั้งหมดนะครับ แต่วิธีนี้มันจะช้านะครับ ให้เพื่อนๆนะครับจำนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่ แชทของเรานะครับ หน้าแชทของเรา แล้วก็ให้เพื่อน เอาอันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาเลือกลบได้เลยนะครับ ผม ลบที่เลือกหน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าลบได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ การ เลือกลบแชทนะครับ ที่กินหน่วยความจำเยอะๆของเรานะครับ ก็จะช่วยเพิ่มหน่วยความจำของมือถือของเราได้อีกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ